เป็นประจำเดือนอยู่ แล้วกำลังจะเข้าโปรแกรมจะ แบบเบรกไว้ก่อน
อืม
ยังไม่เข้ารอให้หมดประจำเดือนแล้วค่อยเข้า มันควรจะทำยังไงต่อดีสำหรับเรื่องประจำเดือนกับ
อืม
My Food แล้วก็ Rebalance Reset ครับคุณหมอ
ต้องบอกว่าจริงๆแล้วอะครับ ลุยต่อเลยครับ ไม่ต้องมีการแบบมันจะมา skip รอหรือว่าอะไร แต่สิ่งที่ทุกคนจะต้องทำ ผมเรียกว่าทำความเข้าใจละกัน เพราะช่วงก่อน แล้วก็ช่วงมีประจำเดือน หรือหลังมีประจำเดือนอีกสักหนึ่งสอง หนึ่งถึงสามวันเนี่ย จะเป็นช่วงที่ร่างกายมันมีการบวมน้ำอยู่นะครับ เพราะฉะนั้นคือตัวเลขของน้ำหนักที่ลงนะครับ มันอาจจะไม่ได้แบบ เห็นว่าเป็นตัวเลขที่ exactly ว่าแบบโหได้สามโล อย่างแนนได้ หนึ่งจุดห้า โลอย่างเงี้ยครับ แต่หลังจากที่แบบหมดประจำเดือนไปแล้วอ่ะ สิ่งที่เขาเจอแน่นอนคือเขารู้สึกว่าสัดส่วนเขาลดลงไปเยอะมาก แล้วพอเขาชั่งน้ำหนักอีกทีนึงก็ปรากฏว่ามัน continue แบบยังลงไปอีก สองสาม ขีดเนี่ยถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ เพราะฉะนั้นคือสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่า มีประจำเดือนให้เราแค่ทำความเข้าใจว่ามันมีภาวะของการบวมน้ำ น้ำหนักที่เป็นตัวเลขมันอาจจะไม่ได้เท่ากับที่ในโปรแกรมเคลมไว้หรือในสิ่งที่เราตั้งใจไว้ แต่คุณทำดีกว่าไม่ทำนะครับ เพราะถ้าเกิดคุณไม่ทำเนี่ยก็ยิ่งบวมเข้าไปเรื่อยๆอีกนะครับ เพราะฉะนั้นคือแค่ทำความเข้าใจครับ แต่ว่าอาจจะมีบางคนนะครับ อย่างตามงานวิจัยในในงานวิจัยก็จะมีเหมือนกันว่าช่วงที่เราเลือก fasting เนี่ยนะครับ หรือว่าพยายาม limit เรื่องของแคลอรี่ลงเนี่ย ในบางคนอาจจะเจอปัญหาเรื่องของปวดท้องประจำเดือนได้มากกว่าปกติเหมือนกันนะครับ เนื่องจากว่ามันเหมือนกับเป็นการทำให้เกิดสภาวะเครียดของร่างกายเกิดขึ้นจากการเดิมที่แบบเคยได้แคลอรี่เยอะแล้วได้แคลอรี่ที่น้อยลงนะครับ เพราะฉะนั้นถ้ามีอาการผิดปกติแบบนี้ มีอาการปวดประจำเดือนที่มากขึ้นกว่าเดิมนะครับ ผมคิดว่าถ้าเป็นคนที่แบบปวดประจำเดือนเยอะมากอยู่แล้วเนี่ยก็ skip ไปก่อนครับ พอประจำเดือนหมดเราค่อยเริ่มนะครับ ก็อาจจะ กำหนดเป็นไทม์ไลน์เลยนะครับ พอหมดประจำเดือนปุ๊บ พอเราเริ่มนะครับ เราทำได้ทั้งสามโปรแกรมเลยแหละ เพราะมันสามสัปดาห์ แล้วสัปดาห์ที่สี่ก็อาจจะครบรอบของการที่แบบกำลังจะมีประจำเดือนกลับมา เราก็ skip ครับ แล้วเราก็วางแผนแบบนี้ได้นะครับ เพราะฉะนั้นสรุปประจำเดือนลุยต่อได้ ถ้าคุณไม่ได้มีอาการผิดปกติอะไร เช่นปวดท้องประจำเดือนที่เยอะมากนะครับ ตรงนี้สามารถทำได้ครับ